จีหนังพี่น้องนี่ จีหนังแซ่บๆกันรวดครับมื้อนี้ครับผม หนาวแล้วครับหนาว หนาวจังแล้วพี่น้องผมเกาในเกาหลี จีหนังกินแซ่บๆครับ อู้กำลังหอมพี่น้องผม หอมห่วยๆครับ เป็นจังไดบัดนี้จื้อบ่ ของแซ่บพี่น้องของแซ่บ ออกมาใหม่ๆสดๆพี่น้องผมนี่ แซ่บๆครับผม มาทุบน้ำกันแซ่บๆรสบัดนี้พี่น้องผม ครับขนาด เนี่ยเขาเอิ้นว่าจังหนีเนี่ยพี่น้องจังหนี แซ่บๆกันโลดพี่น้องลูกอีสานบ้านนอกบ้านนาเฮาครับโอ้ย ขูดขี้ดำๆมันออกจังน้อยพี่น้องผม กินกับข้าวฮ้อนๆบัดนี้เนาะเดี๋ยวผู้ขาที่ขูดขี้ดำๆมันออกก่อนเด้อ เหลืองอุ้ยหุยดีขนาดพี่น้องผม เห็นบ่ เหลืองเหลืองแซ่บๆกับก้นถ้วยๆกับข้าวฮ้อนๆ คักพี่น้องบัดนี้ เอาขูดอีกทีก่อน หมดคนนั้น หอมขนาดพี่น้อง ใส่กับแก้วกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะครับเนาะ ของมันเข้ากันดี นี่มันตอนนี้ เหลืองเหลืองแซ่บๆงานนี่ เรียบร้อยพี่น้อง ขูดทำความสะอาดเรียบร้อยครับผมนี่ สิบอันครับผม สิบอัน อันหนึงผมก็จะกินกับข้าวแรงนี่แหละครับนี่กินกับข้าวมื้อแรงนี่ อีกอันหนึงก็ที่แช่น้ำเกลือไว้ให้มันบานขึ้นไว้แกงในขี้เหล็กพี่น้องผม อ่ะแซ่บๆน้ำกันขอบคุณครับ